ไอเสลดไม่หายสักทีดูว่า เป็นภูมิแพ้ไหมหรือว่าเป็นปอดไหมนะคะ ให้ไปเช็ค ส่วนมากนะคะ ถ้าไอเป็นเสลดเนี่ยมันจะมีเรื่องของภูมิแพ้ปอดแล้วก็กรดไหลย้อน หมายความว่าอะไรภูมิแพ้กับปอดก็คือสารคัดหลั่งเนาะสมมุติมันโดนกระตุ้นเนาะสมมุติว่าคุณไปกินน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะ หรือว่ากินหมูกระทะร้อนๆเข้าไปเนี่ย น้ำเย็นน้ำแข็ง มันจะทำให้เสมหะมันปะทุนะคะ เรียกว่าเสมหะมันฟูขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเสียสมดุลอุณหภูมิผิดผิดแปลกไปจากเดิมกระทันหันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการไอเนี่ยต้องดูว่าเราไปกินน้ำแข็งน้ำเย็นบ่อยไหมน้ำแข็งน้ำเย็นน้ำหวานพวกชานมชาเขียวหลังอาหารเย็นๆจัดๆนะคะอุณหภูมิเราเสียปอดเราชื้นเนาะอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง สองไปดูว่าชอบกินนมวัวไหมนมวัวทำให้ท้องอืดอาหารไม่ย่อยถ้ากินนมวัวเยอะปุ๊บภูมิแพ้กำเริบนะคะบางคนมีภูมิแพ้แฝงที่นมวัวลองหยุดนมวัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูถ้าภูมิแพ้หายไอเสลดหายแสดงว่ามีภูมิแพ้แฝงนมวัวนะคะสามคืออาจจะมีไอเสลดจากกรดไหลย้อนหมายความว่าอะไร ท้องของเรานะคะเวลาย่อยอาหาร มันมีน้ำกับอาหารอยู่ในท้องกินน้ำเย็นน้ำแข็งหรือน้ำเยอะหลังอาหารทำให้การย่อยอาหารไม่ดีเป็นน้ำเก่าๆน้ำของเสียสารคัดหลั่งตีขึ้นพอตีขึ้นมันย้อนขึ้นอกตามหลอดอาหารนะคะระบบทางเดินหายใจขึ้นคอก็จะไอไอเรื้อรังนะคะเป็นเสลดดังนั้นแก้ยังไงแก้ที่กรดไหลย้อนทำยังไงก็ได้ให้ท้องมันน้ำน้อยที่สุดหมายความว่าไม่กินน้ำหลังอาหารเยอะไม่กินผลไม้หลังอาหารเลยไม่กินนมวัวหลังอาหารเลยนะคะทำให้ท้องแห้งที่สุดพอกินน้ำกินข้าวเสร็จปุ๊บกินน้ำแค่ครึ่งแก้วพอไม่ต้องเป็นแก้วใหญ่อย่างนี้นะคะหรือว่ากินน้ำแข็งน้ำหวานอ่ะคนที่กินน้ำแข็งน้ำหวานหลังอาหารปุ๊บยังไงก็กรดไหลย้อนเสลดไอไม่หายกินน้ำแค่นี้พอน้ำอุณหภูมิห้องให้มันลงก่อนพอลงแล้วปุ๊บ อาหารย่อยเต็มที่มันจะไม่มีน้ำหรือว่าไอของเสียเสลดตีขึ้นอาการไอจะหายเสลดจะหายไปเองเนาะปรับตามนี้พอปรับร่างกายตามนี้กินภู่หลานเพื่อถ่ายเสลดออกไปด้วยนะคะช่วงแรกอาจจะขับของเสียไอเยอะกว่าเดิมหรือเสลดออกมาเยอะกว่าเดิมถ้ากินแล้วเสลดขับมาออกเยอะกว่าเดิมก็กินเว้นวัน สองสาม วันครั้งแบบอ่อนๆไปก่อนให้ร่างกายมันปรับดูก่อน